กลับเข้าสู่เนชั่นระวังภัยในช่วงที่ 2 นี้นะคะ เรายังคงมีช่วงเวลาในการรับสายจากคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงตีสองเท่านั้น ถ้าอยากจะโทรมาเล่าเรื่องราว อยากจะแชร์ประสบการณ์ หรือว่าอยากจะเตือนภัย
ครับ
เดี๋ยวหมายเลขทีมงานขึ้นให้หน้าจอค่ะ
อ่า ศูนย์สอง สามสามแปด สามแปดสามหนึ่งถึงสามนะครับทีมงานยังไม่ขึ้น
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรเราบอกไปก่อนอ่านี่ไงขึ้นแล้วนะคะ
อ่าไม่เป็นไร บางคนจดไว้แล้วนะครับ
คือจดไว้เป็นเบอร์สามัญประจำบ้านเลย
ใช่ มีอะไรก็โทรมาเลย
ช่วงนี้นึกไม่ออกบอกเราได้นะคะหมายเลขตามหน้าจอเลยค่ะ
ใช่นะครับ อ้าว
ส่วนเรื่องราวที่บอกคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนเบรกไปเมื่อสักครู่นี้ ว่าเป็นเรื่องที่อยากจะเตือนคนที่เข้าร้านเสริมสวยกันหน่อยค่ะ เคยไหมคะเวลาที่ไปนอนสระผม
แน่สบาย
สบายๆเนี่ยเขาก็จะเอ๊ะผมเริ่มเสียนะคะทรีทเมนต์หน่อยไหมคะอบไอน้ำหน่อยไหมคะ
อ่า เปลี่ยนสีหน่อยไหมคะสีผมนี้มัน
อ๋อ ไม่สม่ำเสมอแล้วค่ะ
มันดำไปไหมหรือว่าเอาเป็นให้ดูเบาๆหน่อยจะเป็นสีออกแดงๆทองๆนิดๆอะไรอย่างงี้อ่า
ก็จะเป็นการชักชวนจากทางร้านนะคะแต่ว่าบางทีชวนไปชวนมาราคาไม่ได้บอก
ครับ
ทำไปเสร็จปุ๊บ
อืม
เช็คบิลจ่ายตังค์ถึงขั้นช็อก เดี๋ยวพูดคุยกับคนนี้ค่ะประสบการณ์ตรงของเธอนะคะ
ครับ
คุณแนนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแนนครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณแนนไปทำอะไรที่ร้านนี้คะ
ก็สระผมตามปกติอะค่ะ
สระไดธรรมดาเลย
ใช่ค่ะ
เอาเดี๋ยวถามก่อนว่าร้านอยู่ตรงไหนเป็นร้านอยู่แถวไหนยังไงครับ
ค่ะ
อ๋ออยู่พัทยากลางสายสุขุมวิทอะค่ะซอยเนินผักหวาน
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณแนนคะปิดเสียงทีวีหน่อยนะคะ เสียงมันสะท้อนกัน
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะ ดูแต่ภาพแล้วกันเนาะ
ขอเสียงหน่อยดิคือ
อ่าเบาเสียงหน่อย ขอบคุณค่ะ แล้วยังไงต่อคะ พอสระไดเสร็จแล้ว ตอนจ่ายเงินนี่ ราคาถึงกับช็อกเลยเหรอคะ
ช็อกค่ะสระมาทั้งชีวิต
อ่า
อืม
ไม่เคยเจออะ
คุณแนนไปทำอะไรมาบ้างครับ
ค่ะ
ก็ตอนแรกก็ไปสระบอกเขาสระไดร์ปกติเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าเออผมเราไม่มีน้ำหนักนะอะไรเงี้ยพันกันหมักสักหน่อยไหมก็บอกว่าไม่อะค่ะไม่มีเวลารีบ
อืม ครับ
ค่ะ
เขาก็จะชวนเขาก็พยายามชวนไงก็บอกโอเคถ้าเกิดว่าไวอะถ้าไม่ช้าก็จะทำเราก็ไม่ได้ถามราคาใช่ป่ะก็สระปกติเสร็จแล้วเขาก็
อืม
เอ่อสระไดร์ตามปกติแล้วเขาก็จะบอกผมเราอะยาวมากนะหนาด้วยมันก็ต้องแพงตามราคาเขาจะพูดย้ำอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเออทำไมเขาต้องพูดย้ำว่ามันจะต้องแพงนะเราก็กะว่าเออประมาณสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยแพงสุดแล้วท
ค่ะ อืม ค่ะ
ี่เราเคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเสร็จแล้วเขาก็ถามว่าทั้งหมดเท่าไหร่คะถามราคาเขาเขาบอกว่าแปดร้อยค่ะสระไดร์สองร้อยห้าสิบหมักอีกห้าร้อยห้าสิบก็
ครับ
ฮะ
ตกใจอ่ะเออก็จ่ายจ่ายตังค์
หมักกี่นาทีคะคุณแนน
หมัก
ค่ะ
หมักกี่นาทีคะ
ครับ
หมักผมเนี่ย
ประมาณห้านาที
อือหือ
ห้านาที
ค่ะ
โอ้ เลยรวมแล้วสระไดร์ด้วยหมักอีก
ตาย
ห้า นาทีด้วย แปดร้อย บาท
แปดร้อยค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นได้ทวงถามไหมคะว่า อุ๊ยทำไมแพงจัง
ก็ก็ยังตกใจยังช็อกอยู่ก็จ่ายตามปกติ เสร็จแล้วก็แบบ
ค่ะ
ช็อกอ่ะขับขับรถกลับมาที่ทำงานก็
ขับมาด้วยความงงๆเออ
ใช่ใช่งง พอถึงข้างทางแล้วพอมาถึงร้านก็แบบมาโวยวายอยู่หน้าร้านทำไมมันแพงจังแล้วลูกค้าที่ร้านก็บอกทำไมมันแพงพี่แนนอะไรเงี้ยเราไปทวงเราไปทวงคืนกันดีกว่า
อืม ค่ะ
ครับ
ก็พากันไปกับรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมกลับไปอีกอา
ก็ไปเถียงคืนใช่กลับไปบอกว่า
อืม
เขาบอกว่าทรีทเมนต์ที่หมักให้มันเป็นของนำเข้าจากนอกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าถ้างั้นขอดูยี่ห้อหน่อยค่ะขอดูยี่ห้อจะไปเทียบราคาถ้ามันแพงจริงอ่ะเราก็จะไม่ว่าเขาก็บอกว่าเปลี่ยนกล่องไปแล้วกล่องเอากล่องมาใส่ใหม่มันไม่มีกล่องให้ดูแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดเบี่ยงเบียนไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืมแล้ว
อืม
เสร็จแล้วก็เลย
ผมของเราเนี่ย คุณคุณแนนขา
อา
พอหมักเสร็จแล้วห้า นาทีที่ผ่านไป
มันดีไหม?
มันนุ่มสลวยเงางามเลยไหมคะ
เออมันดีกว่าที่เคยทำมาไหม ยังไง?
ก็จะไม่สระประมาณสามเดือนนะคะ
<laughs> จะได้คุ้มกับเงินที่จ่ายไป
<chuckles>
ใช่ใช่
เออ คือมันมันดีขึ้นทันตาเห็นเลยไหมคะสำหรับเงินที่เราจ่ายลงไป
มันนุ่ม
มันก็อยากจะบอกว่าทรีทเมนต์ที่เขาสระให้ก็คือแบบก็ทำปกติอยู่แล้วทุกครั้งที่สระอยู่แล้วมันตัวเดียวกันนะคะ
อ
อ๋อ คืรับ
ม
เพราะเราก็เคยเป็นช่างมาก่อนเราก็รู้ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำ
ปก อืม ครับ
ค่ะ
ปกติคุณแนนเนี่ยได้มาทำที่ร้านนี้บ่อยไหมครับ หรือว่าเพิ่งจะเข้ามาเป็นครั้งแรกเลย?
ไม่เคยครั้งแรกค่ะปกติจะมีร้านประจำแต่ว่าร้านประจำปิด
อืม
อ๋อ
เราก็เลยขับรถวนหาว่าเออยังมีร้านไหนเปิดอยู่ไหมเพราะว่ามันก็
อืม
ดึกแล้วสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วก็เห็นร้านเขาเปิดก็เลยเข้าไปเลย
อ๋อเขาคิดราคาที่ปิดดึกด้วยป่ะคะ
อืม
ไม่ไม่น่าจะใช่เพราะว่าโดนกันเยอะมากค่ะ
ครับ
ในละแวกนี้โดนกันเยอะมากไม่ใช่ว่าแค่โดนคนเดียวเป็นอย่างนี้ประจำ
อืม ค่ะ
อืม
พอเข้าไปดูในเอ่อในเฟซที่คุณคุณแนนฝากเรื่องเอาไว้เนี่ยนะคะ
ครับ
บางคนบอกว่าเป็นผู้ชายไปตัดผมอ่ะเดี๋ยวถามพิธีกรชายดิฉันก่อนพี่ได้ตัดผมกี่บาทถ้าแพงสุด
อา หกสิบ บาท
หกสิบ บาทนะคะ คุณคนนี้บอกว่าผู้ชายตัดผม
ครับ
สี่ร้อยบาท
อ้าวอันนี้มันจะมีของผู้ชายก็จะมีร้าน barber ธรรมดาก็มี
น้องชายก็โดนไปสองร้อยห้าสิบค่ะ
หรือว่าเป็นร้านที่ดีหน่อยก็มี
อ๋อ ตัดผมแค่หูให้ด้วยป่ะ
สระซอย อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาท
นะ
เออมีมีอีกท่านหนึ่งบอกว่า
เออ
คุณแม่โดนค่ะ สะตัด หนึ่งพันสองร้อย บาท
อื้อฮือ
ใช่ค่ะโดนกันเยอะมาก
โอ้โห นี่ราคาแพง
เอ๊ะ
แพงกว่าบนห้างอีกนะคะ
ที่หน้าร้านเนี่ยครับ เขา ที่เขาติด เอ่อ เป็นตัวหนังสือไว้เยอะ ๆ เนี่ย เขาบอกราคาไว้ด้วยเลยไหมครับ?
ไม่มีเลยไม่มีเลยค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
โอ้โฮ แล้วเขาติดตัวหนังสือไว้เต็มเลย
แล้วเขาก็พยายามจะชวนเราแบบว่าทำนู่นทำนี่นะตัดผมไหมผมแห้งอะไรอย่างเงี้ยซอยออกสักหน่อยนี่ขนาดแค่หมักอย่างเดียวถ้าเกิดตัดด้วยน่าจะสองพันนะคะ
ครับ อือฮึ
อุ้ยตาย
ใช่
<laughs> มีมีท่านหนึ่งค่ะ ขออนุญาตอ่านความคิดเห็น บอกว่าร้านนี้โดนกันทั่วหน้าสระไดหกร้อยทำสีผม หกพันบาท
หกพัน
ทรีทเมนต์ห้านาที หนึ่งพันสองร้อย โอ้โห ถ้าเกิดว่าใครจ่ายเงินไม่พอก็จะยึดโทรศัพท์เอาไว้ แล้วก็ให้กลับไปเอาตังค์มาจ่ายอีก เออ มีรูปแบบอย่างนี้ด้วย
นี่นี่เขาบอกว่าเอ่อสระไดสองร้อยห้าสิบจ่ายไปสามร้อยแต่บอกว่าไม่มีตังค์ทอน
อ้าว
นะ
อีกห้าสิบบาทขอเป็นทิปแล้วกัน
ขอไปเลยอืม
เออคุณแนนคะ คุณแนนเคยคุยกับคนอื่นที่เข้าไปใช้บริการร้านนี้เหมือนกันไหมคะ
เคยค่ะ โดนเหมือนกันราคาเดียวกันเลยค่ะ
เออ แล้วก็จ่ายเหมือนกัน
อืม
อันนั้นก็จ่ายแล้วเขาก็บอกว่าแบบว่า ก็เถียงเถียงเอาคืนแล้วเขาก็บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ไปแจ้งแจ้งความเอา เพราะว่าแฟนเขาเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย
อ๋อ
อืมเขาก็เอาเรื่องแฟนเขามาอ้าง
ครับ อืม
ค่ะ คนในร้านนี้ที่ทำผมให้เรานี่มีกี่คนคะพนักงานภายในร้าน
ก็มีเขาคนหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นลูกสาวเขาอีกคนหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับเอ๊ะเป็นร้านที่แบบอยู่พัทยาอย่างนี้แบบรับพวกนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับใช่ไหมเขาก็เลยคิดราคา
ไม่เลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่คนละโซนกันเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจากหน้าร้านก็ดูมีแต่ภาษาไทยนะ
ใช่ไหมเป็นภาษาไทยหมดเลย
อืม
สระให้ฝรั่งก็ไม่ราคานี้ค่ะ ยุโรปก็ไม่ใช่ราคานี้
ค่ะ
อืม
อันนี้จะแพงกว่าที่ยุโรปอีกอะ
<laughs>
โอ้
ไปสระอีกซีกโลกหนึ่งก็ราคาไม่เท่านี้เนาะ
โอ้
ค่ะ
อืม ต่อไปนี้เวลาที่จะไปสระผมร้านต่างๆ นี่คุณแนนจะมีวิธียังไงไหมคะ
คงต้องถามก่อนแล้ว
ถามราคาก่อนเลยอันดับแรก
ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วร้านพวกเนี้ยปกติผมก็จะเห็นเขาจะติดไว้หน้าร้านเลยนะสระซอยเท่าไหร่สระใดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ค่ะ
แต่เออถ้าอันนี้ไม่ติดนี่ก็น่าแปลกใจแล้ว
อืม
อืม
ก่อนหน้านี้เราเคยทราบมาก่อนไหมคะว่าร้านนี้เนี่ย ราคาค่อนข้างแพง
ไม่เคยเลย
อืม
ไม่ไม่เคยรู้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับเอ๊ะแล้วจะ
แต่พอพอดูพอโดนปุ๊บ รู้โดนเลย
อืม
โอ้โหปี๊ดเลย
รู้ว่าเพื่อนๆก็โดนด้วยเลย
ใช่รู้เลย
เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีเนาะอย่างนี้เขาเรียกว่าคิดราคาแพงเกินความจริง
อืม ค่ะ อย่างนี้แจ้งสคบได้ไหมคะ
นั่นสิ
ไม่ไม่อยากให้ใครหลงเข้าไปทำอะค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
อืมเผื่อถ้ากด
คือถ้าร้านประจำไม่ปิดเนี่ยเราก็จะไม่ได้เข้าไปเลยร้านนี้
ใช่ใช่ไม่ไม่เคยไปร้านอื่นเลย
อืม โทษนะคะคุณแนน
แล้วสมมติว่า
ร้านประจำนี่ราคาอยู่เท่าไหร่คะ
ทำไม่เคยเกินร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะ
โอ
อืมทำเหมือนกันเนี่ย้นะครับ
เหมือนกันทุกอย่างดีกว่าด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม ได้แหละ
นี่โดนไปแปดร้อยนะ
นะ
ไม่อยากให้คนอื่นหลงเข้าไปแบบ ถ้าเกิดเขาไม่มีเงินให้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่าน้องซูมภาพนี้เข้าไปหน่อยจะดูซิว่าข้างหน้าเนี่ยเขาเขียนอะไรไว้บ้างไม่บอกราคาเลย
เขียนคิ้วถาวรต่อขนตา
อืม
อะไรอะ คอลลาเจนผม
ใช่
ดีท็อกซ์ repair ผม
อืม
ก็คือทุกอย่างจะเกี่ยวกับผมหมดเลย อบไอน้ำต่างๆ
อ่าแต่ไม่มีตัวเลขเลย
ไม่มี อืมตอนที่คุณแนนเข้าไปเนี่ยมีคนใช้บริการอยู่เยอะไหมคะ
โอ้ชื่อร้านก้อย ครับ
ไม่มีสักคนหนึ่งเลย
อืม
นั่งคนเดียวโดดเดี่ยวเลย
เขาอยู่กับน่าจะเป็นลูกสาวเขาแหละกับผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อแต่คุณแนนที่เข้าไปนี่คือเข้าไปเป็นลูกค้าคนเดียวเลย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ดูเหมือนก็เขาไม่ค่อยได้ใช้งานอุปกรณ์เครื่องทำผมเขาสักเท่าไหร่ฝุ่นจับเกอะเลยอะ
โอ
อ้
แหืมกะว่าวันหนึ่งเนี่ยลูกค้าหลุดเข้ามาสักสามคนนี่ก็สบายแล้ว
ม
เอาเอาแค่คนเดียวก็อยู่ได้แล้วค่ะ
<laughs>
เออถ้านี่ยิ่งคนมาทำสีผมนะหกพัน
โอ้ มีหน้าว่าแบบ
บาท
อาจจะรับมาแค่คนเดียววันนี้คุณแนนเข้ามาคนเดียวก็เลยแนะใหญ่เลยให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่น
พอ เออเออนำเสนอนะ
เนาะอ๋อ
ก็วันนั้นก็ไปเถียงทวงคืนมาได้สี่ร้อย
อ๋อตกลงได้เงินคืนเหรอคะ
อ๋อครับดีจัง ครับ
ได้เงินคืนมาสี่ร้อยค่ะ
อ๋อ เท่ากับว่าเสียค่า
อืมเขายัง
สระใดไปสองร้อย
สี่ร้อย อ่า
สองเอ๊ะ
เขาเขาคิดมาแปดร้อยอ่า
อ๋อเออสี่ร้อยสี่ร้อยสิเนาะ
บอกเขาว่าคนละครึ่งทางอะ
อ๋อเขาก็คืน
<laughs> ก็ยังดีนะคะที่เขาคืน
อืม
ค่ะ
โอ้
เออ
แหมถ้าเขาคืนอย่างนี้แสดงว่าไอ้อะไรน้ำยาที่บอกว่ามาจากต่างประเทศอะไรเนี่ยอาจจะไม่จริงแหละ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ประเทศเพื่อนบ้านเปล่า
แล้วก็มีมีคนไปด่าหน้าร้านเยอะมากนะคะที่ที่ฟังฟังมา
ค่ะ
ครับอืม
เคยมีคนเอาของไปปาหน้าร้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
โอ้โหโอ้แต่ก็ยังเปิดอยู่เนาะ
อืม
ใช่
อ่าอ่าขอบคุณคุณแนนมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อืม
จะสะจะได้ดูหน้าร้านกันก่อนนะคะ
แนะนำก่อนเลยเข้าไปถึงถามก่อนเลยเราจะทำอะไรบ้างแล้วก็คิดเป็นเงินเท่าไหร่
ถาม ถามราคาเท่าไหร่
อ่าราคาเท่าไหร่
ใช่ค่ะ เพราะว่าทำสีผมเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
มีทั้งแบบยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
ใช
ทำแล้วอบทำแล้วผมไม่เสียนะคะ
่
สปาเพิ่มไหมคะ
ใช่
ดีท็อกล้างพิษไหมคะ คือเยอะไปหมดเลย
คือก็อย่างที่บอกไงเพราะว่าผมก็เคยเข้าไปตามที่มันเป็นร้านที่ในห้างอะนะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบพอทำไอ้นี่เขาก็อ่าจะซอยจะอะไรเงี้ยเขาก็เอ้ยไอ้นี่หน่อยไหมไอ้นั่นหน่อยไหมเขาก็จะแนะนำอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาอุ้ยจะชวนไปถึงทำสีผมอ่ะคุณผู้ชายจะให้ทำสีผมสีอะไรกันผมยังงงๆอยู่
อืม อาจจะอยากให้ลองทำดู
เนาะ
นี่เล่าเรื่องตลกเกี่ยวกับผมให้ฟัง
ครับ
เพิ่งผ่านมาเมื่อสดๆร้อนๆหัวค่ำที่ผ่านมา
อืม
ไปสระผมที่ร้านร้านหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ครับ
บอกเขาว่าไม่เอาสระใดนะคะ สระแล้วเป่าให้แห้งเฉยๆ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำผมออกอากาศอยู่แล้วใช่ไหมใช่
เออเราต้องมาทำอยู่แล้วอืม
คนที่สระผมเนี่ยบอกกับดิฉันว่า อุ๊ยผมแห้งจังเลยค่ะ เคยเล็มปลายบ้างไหมคะ อบไอน้ำหน่อยไหมคะ เติมอาหารผมให้หน่อย
อืม
บอกไม่ค่ะ
ครับ
พอดีเวลามีน้อย พอมานั่งปุ๊บ เป็นคนละคนที่เป่าให้คนสระนี่อีกคนนึงบอกผมแล้วไม่ดี พอคนที่เป่าผมให้ก็เป่าไปเป่ามา อุ๊ยนี่ผมคุณน้องดั้งเดิมเลยไหมคะ บอกใช่ค่ะไม่เคยทำอะไรเลย ผมดีมากเลยค่ะ ผมสวย คิดในใจ เอ๊ะ ปรึกษากันมาหรือเปล่าคะสองคนในร้านพูดไม่เหมือนกันเลย
อ๋อ คนละตำราเรียนมาแบบคนละสถาบันกันเนาะเออเดี๋ยวเขามีสถาบันเสริมสวยไงแต่แต่ละที่เขาก็ไปเรียนกันมาไม่เหมือนกันเนาะ
รอ งงงนิดหน่อยนะ เออ ก็เลย
ก็แต่จริงๆแล้วอย่างเราเนี่ยนะก็จะผมเสียอย่างนี้แหละครับ
เกิดคำถาม โอ้ยโดนใดทุกวันไม่เหลืออยู่แล้ว
โดนไดกันทุกวันเดี๋ยวสเปรย์ฉีดกัน นะ
ค่ะ
ครับผม
พูดถึงเรื่องผม
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
เรื่องอยากสวยอยากงามใครก็อยากเป็นอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่คนก็อยากเป็นนั่นคืออยากเข้าวงการ
ครับ อืม
อืมพออยากเข้าวงการแบบนี้พาไปดูเรื่องหนึ่งค่ะคือมีกรณีของผู้เสียหายเนี่ยนะคะเข้ามาเรียกร้องแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่บอกว่ามีผู้ที่ใช้
ครับ
Facebook ชื่อว่าคุณเตยตองตัง
อืม
หลอกเงินให้เข้าไปถ่ายรูปโปรไฟล์ค่ะแล้วก็บอกว่าจะได้เข้าไปเป็นพรีเซนเตอร์ยี่ห้อสินค้าต่างๆโดยการเข้าไปถ่ายรูปเนี่ยต้องเสียเงินในการถ่ายรูป หนึ่งพัน บาทก่อนค่ะแต่ว่าต่อมาคนที่เข้าไปถ่ายเนี่ยไม่ได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
ไม่ได้ถูกติดต่อเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของการถ่ายทำทั้งภาพยนตร์โฆษณาหรือว่าละครต่างๆก็เลยพากันเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์นะคะอย่างคุณแม่ท่านนี้ก็อุ้มลูกมาเลยค่ะ ปรากฏว่าเจ้าของ Facebook เนี่ยชื่อว่าคุณรจนาขัดทรายขาวนะคะก็เดินทางเข้ามาขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนหลังจากที่มีคนเดินทางเข้ามาร้องเรียนว่าพฤติกรรมนั้นหลอกลวงนะคะก็เลยยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้หลอกลวงแต่อย่างใดในกรณีที่เรียกเก็บค่าถ่ายรูปเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทก็บอกไปแล้วนะคะว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายรูปเนี่ยหกร้อยคือมาถ่ายรูปมันก็ต้องมีค่าจัดแสงค่ากล้องค่าช่างภาพต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็ค่าเสื้อผ้าอีกสี่ร้อยส่วนในเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์นั้นตัดสินใจไม่ได้ว่าใครจะได้เป็นเพราะว่าถ้ามีบริษัทไหนสนใจก็จะให้ติดต่อกับคนที่เป็นผู้ปกครองของเด็กๆนั้นโดยตรงนะคะส่วนตัวแล้วไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผลประโยชน์ค่ะก็เลยต้องออกมาแก้ข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนที่มีการเปิดสตูดิโอถ่ายรูปแล้วก็รับสมาชิกเป็นรายปีเสียค่าสมัครรายละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะตอนนี้ลูกค้าสมาชิกต่างๆก็ยกเลิกตัวเองก็คืนเงินให้ไปหมดแล้วเนาะก็เลยอยากจะออกมาบอกว่าไม่ได้โกงแต่อย่างใดค่ะส่วนรูปถ่ายที่ไปถ่ายคู่กันกับต้อมเมเดลลิ่งหรือว่าคุณเบญจรงค์โตคำนะคะนักแสดงประกอบจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งบอกว่าอันนี้เป็นการขอถ่ายรูปธรรมดาไม่ได้เอามาใช้หลอกลวงคนอื่นแต่อย่างใดส่วนการเปลี่ยนชื่อ Facebook นั้นก็ไม่อยากให้ใครเข้ามาด่า
อืมครับ
เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้โดนกับตัวเองนะคะแต่พอทราบเรื่องทราบราวก็เข้าไปแล้วก็ต่อว่าเธอต่างๆนานาค่ะ
แหม
อืม เด็กๆน่ารักน่ารักเดี๋ยวนี้มาเล่นละครถ่ายแบบกันเยอะนะ
ครับ เอามา ถ่ายแบบใช่ไหม ก็ต้องมาทำ ทำ เอ่อ เขาเรียกโพรไฟล์ไว้ใช่ไหม
ทำโปรไฟล์ใช่คุณพ่อคุณแม่ก็ดันกันสุดๆเลยนะคะ
ครับ อืม บางคนเนี่ยมี เคย เคยมี น้องที่นี่แหละ
อืม
พาลูกไป จะไปทำโพรไฟล์ อย่างเงี้ย แบบว่าเขาก็เชิญมาจากทำ
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาไปปิ๊งคุณพ่อมากกว่า
เออ
อา จะถ่ายโฆษณา คุณพ่อได้ถ่ายก่อนครับ อ้อ ได้ลอง ได้ถ่ายโฆษณาก่อน
เหรอ
อาแต่ไม่บอกว่าเรื่องอะไร
คือของที่ ของที่ไม่หลอกเนี่ยก็มีนะคะ
ใช่
ในออฟฟิศเรามีคนอย่างนั้นด้วยเหรอคะ
มีๆ ๆ ๆๆอะฮะ
หน้าตาดีขนาดนั้นเลยเหรอคะ <chuckles>
ถ่ายโฆษณาเนี่ยไม่ได้ว่าจะต้องหล่อต้องสวยอย่างเดียวนะ
อ๋อเขาเอา character
ใช่ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยโฆษณาที่มันตรงไงเขามีโฆษณาอยู่เรื่องนึงเนี่ยแล้วมันตรงกับ
อ๋อ อืม
character นี้พอดีเขาก็จะแบบอ่ะเอาคนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นจังหวะเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดี
ค่ะ เออ นะ ถ้ามีใครสนใจนะคะอย่างอย่างดิฉันอย่างพิธีกรคู่กันก็บอกได้
ครับ อ่าอย่างไม่หล่อไม่หล่ออย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์
นะ เออขี้เหร่ขี้เหร่ด้วยสีผิวเข้มๆขาสั้นๆติดต่อได้นะ <laughs> มีอะไรดีบ้างเนี่ยเรา
อ่า คิดเลยนี้ นะครับ <laughs> อ้าวมีสายเข้ามานะครับเป็นเรื่องของแต่ช่วงนี้กำลัง
อืม
โทรศัพท์กำลัง iPhone iPhone หก
iPhone หก พอ iPhone หก
กำลังมา
มาปุ๊บ iPhone ห้าพังเลย
วันนั้นวันนั้นมีคุยกันไปแล้วทีหนึ่งนี่ใช่ไหมเรื่อง iPhone หก ที่หลอก
ที่โดนหลอกลวงใช่ไหมคะ
อ่าใช่ วันนี้มีมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวไปคุยกับคุณกวางครับอยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณกวางครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับอ่าเป็นยังไงครับเห็นว่าไปหลอกขายโทรศัพท์กันผ่าน Facebook อีกแล้ว
อ่า พอดีว่า
ครับ
น้องๆมีน้องอะค่ะ อยากได้โทรศัพท์มือถือ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นกวางเองก็ยังทำงานอยู่
ค่ะ
ก็เขาก็ติดต่ออะไรมา เราก็คิดว่าน้องแบบมั่นใจแล้ว เราก็ดูผ่านๆติดต่อสอบถามคุยกับอ่าทาง Facebook เขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่าสามารถติดต่อได้ ขอเบอร์โทรได้อะไรได้คุยโต้ตอบปกติ
ค่ะ
หลังจากที่คุยกันไม่เกินครึ่งชั่วโมงกวางโอนเงินให้เลยค่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
อืม
นี่เป็นโทรศัพท์รุ่นไหนคะ
iPhone ห้าค่ะ แต่เป็นมือสอง
อืม
อ๋อ
ครับ
ค่ะ จะซื้อให้น้อง แต่เราเป็นคนติดต่อ น้องเป็นคนเอาเฟซมาให้เราติดต่อเขาได้โดยตรง
อืม
อืม
คือคุยกันได้อะค่ะ โต้ตอบได้ปกติเราถามปุ๊บตอบ แล้วก็คือแบบโต้ตอบสนทนาเราได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่ะเราก็คิดว่ามั่นใจละแบบ ก็เลยแบบโอนเงินให้เขาไปเลย
อืม
ก็พอหลังจากที่รับโอนเสร็จปุ๊บเราก็ขอเลขพัสดุ เขาก็บอกโอเคเดี๋ยวแจ้งเขาก็หายไปพักหนึ่งโอนไปประมาณห้าโมงครึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ ทุ่มสองทุ่มก็ยังไม่ได้ จนประมาณตีหนึ่งก็เลยไปโพสต์หน้าวอ อ่ะก็เอาสลิปโพสต์หน้าวอเขาเลยว่าเราโอนเงินไปแล้วนะขอเลขพัสดุด้วยสักพักเขาลบ
อ้าวลบลบโพสต์ของเราเหรอคะ
รอบที่หนึ่งลบอ่าใช่ค่ะ ลบโพสต์ของเราเราก็แปลกใจละ
อืม
เราก็กลับมาอีกรอบประมาณเกือบตีสองเราก็ไปโพสต์อีกรอบหนึ่งว่าอ่าเราได้ ส่งไปแล้วนะ โอนเงินไปแล้ว ขอเลขพัสดุด้วย เขาก็มาลบอีก
ค่ะ
ค่ะ แต่เขาไม่ตอบเราเลย ไม่ตอบ inbox เราเลย
อืม
ก็รอบที่สามก็เลยไปโพสต์เป็นข้อความว่า อาจจะยังไงอะไรทำไมพรุ่งนี้เช้ามาเขาบล็อกเลยค่ะ
โอ้โห
พูดอะไรกับเขาไม่ได้เลยใช่เลย
ปิดหนีเลย อืมเรามีเบอร์โทรศัพท์ของเขาด้วยไหมคะ
ก็คือหายไปเลย มีเบอร์โทรศัพท์แต่เขาไม่รับค่ะ
ค่ะ
แรกๆก็รับแล้วก็ไม่รับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกที่รับนี่เราเราคุยอะไรกับเขาบ้างคะ
ก็ประมาณแบบโอเคนะคะพี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะโอนแล้วนะได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่จะส่งพัสดุในห้างให้นะคือจะส่งทันทีเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เราก็คือไม่ได้คิดอะไรมาก
อื ม
ด้วยความสับเพร่านิดนึงนะคะ โอนง่าย ก็เลยอยากจะแบบจะเตือนนะคะ เพราะหลังจากตอนเช้ามาใช่ไหมคะเขายังเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เพื่อจะขายต่อ
ค่ะ
เขาเขายังโพสต์ขายของเขาไปเรื่อยเปื่อยโดยที่เขาเฉยเมยเราเฉยเลยกับเงินหมื่นกว่าบาท
เราเคยตรวจสอบไหมคะ เอาชื่อ เอาเลขที่บัญชีไปตรวจดูหน่อยว่ามีใครถูกโกงในรูปแบบอย่างเราบ้าง
ก็ตอนนี้พอพอข่าวออกไปก็คือในเครือข่ายของของพวกเราเองก็เริ่มแชร์กันแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็มีผู้เสียหายเข้ามาคุยแบบโอเคนะเนี่ยโดนมาแล้วเนี่ยเพจเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเจอเกิดเรื่องแล้วก็มีมีเริ่มมีรวมตัวกันค่ะ
อืม
อืม ครับ
ก็คือไม่อยากให้เขาอยากให้เขาหยุดไปเลยถึงจะไม่ได้เงินคืนแต่ก็ไม่อยากให้เขาทำอีกอะค่ะ
ค่ะ
เขาได้เงินเราไปภายในไม่กี่ชั่วโมงเขายังไปไปขายต่อได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าขายเนี่ยขายจริงไหม
ซึ่งมันอันตรายมากใช่
ใช่
แล้วก่อนหน้าเราอีกเท่าไหร่แล้วต่อไปจะโดนอีกไหมเพราะว่าคนกดไลค์ในเพจเขาก็เป็นหมื่นนะคะหลายหมื่นหมื่นสองหมื่น
อืม ค่ะ โอ้โ
โอ้โ
นะคะ
ฮ
ฮ
ใช่ค่ะแล้วทุกคอมเมนต์อะไรคือเป็นร้อยอัพอะค่ะร้อยสองร้อยห้าร้อยแล้วก็มีคอมเมนต์เลยล่ะเยอะมากมีแต่คนสนใจเพราะว่าเขาดูท่าทางน่าเชื่อถือ
อืม ค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะและโทรศัพท์เป็นของแท้ด้วยค่ะ
เอ่อ เราเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความแล้วหรือยังคะ
อืม
ก็ค่ะกำลังตอนนี้อยู่ในในในขั้นตอนสอบสวนแล้วค่ะ
อ๋อคือแจ้งไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับ
ใช่แล้วค่ะ
มีชื่อจริงนามสกุลจริงเลขที่บัญชีพร้อมเลย
อืม
ค่ะตอนนี้เขาทางตำรวจได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยู่ในช่วงดำเนินการค่ะ
ตำรวจได้ออกมาบอกเราบ้างไหมคะว่าคืบหน้าไปถึงไหนบ้างแล้ว
เพิ่งโอนเมื่อวานเองค่ะเหตุเกิดเมื่อวานนี้เองค่ะ
อ๋อ
อืม ครับ
โอ้แสดงว่าไปแจ้งความไวเหมือนกันนะ
สดๆร้อนๆเลยใช่ค่ะไม่อยากให้เกิดเรื่องไว้เพราะมันเพราะตัวทางเพจเองเขาเขาร้ายมากอะค่ะเหมือนเขาเป็นมืออาชีพเพจนี้
อืม ค่ะ
ครับ
สร้างตั้งแต่ปีสองพันสิบสามนะคะ
อืม
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะมาระยะเวลาหนึ่งปีแล้วเขาเพิ่งได้เงินเราเมื่อวานแล้ววันนี้เขายังทำดำเนินชีวิตเขาต่อปกติ
ไม่รู้ ครับ
อืม
โดยที่เขาไม่กลัวไม่หวั่นเกรงอะไรเลย
ค่ะ
อือฮึ
คือถ้าปิดเฟซหนีไปเลยเนี่ยยังพออนุมานได้ว่า อุ๊ยกลัวความผิดนะ
ใช่
ครับ
อันนี้เขากลัว
ไม่ทำแล้วนะ
แต่นี่ก็ยังเปิดอยู่
อ่าอันนี้อันนี้ไม่เก่งใช่ไหมคะแต่อันนี้ไม่ปิดเลยค่ะ
เออ
อือฮึ
เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ปุ๊บขายต่อโพสต์รูปต่อเรื่อย
นั่น ไม่รู้ว่าไปหลอกใครอีกบ้างก็ไม่รู้
ที่สำคัญคือคนกดไลค์เป็นหมื่นด้วยอะ
ใช่
อืม
บล็อกเราไว้ซึ่งเราไม่สามารถไปติดต่ออะไรกับคนอื่นได้เลย
ค่ะ
ไม่สามารถแจ้งเตือนคนอื่นได้เลยคนที่เขาสนใจก็มี
ครับ
อืม ชื่อเฟซของเขานี่คือขาย
โอ้
อ่า
โทรศัพท์มือถือ
ใช่ค่ะ
มือสองชื่อนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชื่อนี้เลยค่ะ
มีการเปลี่ยนชื่อหรือยังคะ
ไม่เปลี่ยนชื่อค่ะเปลี่ยนแต่รูปโปรไฟล์
อืม
อืม
ชื่อธนาคารของเขาก็ชื่อบุษรินค่ะ
ค่ะ
ธนาคารกสิกร
อือฮึ
เบอร์โทรศัพท์ก็เป็นศูนย์หกหนึ่งซึ่งบางที่ก็ยังโทรติดลำบาก
อื ม
โอ้แต่ว่ามี
ใช่
ศูนย์หกหนึ่ง
คือรู้สึกว่าเขามืออาชีพอะค่ะ
มีชื่อจริง
คือถ้าที่จริงถ้าเขากลัวเขาปิดเฟซไปแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังทำต่อ
ใช่ค่ะ
ยังมีการพูดคุยซื้อขาย อย่างนี้เนี่ยคุณ เอ่อ คุณกวางเข้า Facebook นี้ไม่ได้ถูกต้องไหมคะ ดูหน้านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
กวางไม่กวางสามารถดูได้แต่ไม่สามารถโพสอะไรของเขาได้เลย ไม่รู้เขาตั้งค่ายังไง
เออแล้วสำหรับของคนอื่นล่ะคะเคยเอาของคนอื่นเข้าไหมคะ
อืมถ้าเราเอาอ่าเอา address คนอื่นเข้า
คนอื่นทำได้ค่ะเขาก็เขาก็แบบประมาณแบบตอบมั่งไม่ตอบมั่ง
ครับ
แต่ถ้าใครที่เป็นเพื่อนร่วมกันกับกวางเขาจะบล็อกหมดเลย
อ๋อ
เขาฉลาดนะคะ <laughs> หนูว่ามืออาชีพมากค่ะ อยากให้แจ้งเตือนกันเยอะๆ
ค่ะ
อืม อื
โอ้เดี๋ยวนะลองเข้าไปไปส่องดู
มเนาะ จะไปลองซื้อดู
ภาษาออนไลน์เขาเรียกส่องดูหน่อย
อยากให้ติดตามอยากให้แชร์กันเยอะๆมากเลยค่ะ
<chuckles> ครับ
เพราะว่าอันตรายที่สุด โทรศัพท์เครื่องนึงมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ค่ะ
ไม่มีต่ำกว่าห้าพันอยู่แล้วค่ะ เงินที่โอนไปก็เป็นหมื่น
เนาะโทรศัพท์มือถือด้วยแล้วเห็นหน้า เอ่อเขาเรียกอะไร หน้าปกอะค่ะหน้าปก Facebook เขียนว่า
ครับหน้าโพรไฟล์
ไอโฟน หกด้วย
ใช่ เหมือนกับว่าจะขาย iPhone หกแล้ว
อ่า ขึ้นไอโฟนหกแล้ว
เออ
ครับ
แล้ว ไอโฟน หก นี่เครื่องราคาต่ำสุดเท่าไหร่อ่ะ
แต่ตอนนี้มีแต่คน
เกือบ สามหมื่นนะคะ
ใช่ๆ
สามหมื่นกว่าแล้วนะคะ
ๆครับ
ถ้ามีคนโดนไปก็น่าสงสารนะคะ
ค่ะ อืม
อื้อฮื อ
อยากให้แชร์มากเขาร้ายมาก คือถ้าเขาปิดแล้วเขากลัวไปเหมือนจะสำนึก เราก็จะไม่ว่า แต่อันนี้เขาไม่เลยค่ะ
อือฮึ
ดิฉันอยากได้ไอโฟน
ยังแบบลั้น
หก
<chuckles>
เดี๋ยวติดต่อหน่อยดีกว่าเออ
ไปเลยติดต่อไปเลย
ติดต่อซื้อกันหน่อยดีกว่า
ดูซิว่าราคาเท่าไร
ค่ะ ได้ได้
ลองติดต่อดูเลยค่ะ
โอ้ ได้เลยครับ
ค่ะ
ฝากทวงตังค์ด้วยนะคะ
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวเขาบล็อกดิฉันก่อนนะคะ
เออ ครับอืม
คุณกวาง <laughs> อ่ะเอาเป็นว่ายังไงถ้าเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาคืบหน้ายังไงบ้าง
ครับ
คุณกวางบอกทีมงานเราหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ จะเอามาแชร์ให้ดูเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
คนหลายๆแบบนี้ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แหม
ก็ถือว่าทันแล้วก็ไวเหมือนกันนะ เหตุเกิดเมื่อวานนี้
นะ แต่จริง ๆแล้วก็น่าจะจับได้นะ เพราะว่ามันมีทั้งชื่อ มีทั้งหมายเลขบัญชีธนาคารก็มีนะครับ
อืม แต่หลาย ๆ ครั้งต้องพี่ได้อย่าลืมว่าที่มีชื่อบัญชี
อืม
มีชื่อจริงนามสกุลจริง
ครับ
ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ
เนาะ ไม่รู้ว่ายังไงไปหาตัวกันไม่เจอ
เออ
ตามไอ้เนี่ย อย่างที่ไปจากเลขบัญชีธนาคารเนี่ย ไปขอธนาคารก็น่าจะได้ที่อยู่เนาะ
มันต้องมีขั้นตอนหรือเปล่าแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
ผมว่า ใช่ไหม?
กว่าจะผ่านอะไรอะ
อืมเป็นยังไงอะเหมือนกับว่าสถาบันการเงินต้องปิดเรื่องของ
เหมือนเวลาที่เราไปขอหมายเลขโทรศัพท์อะ ไปผ่านฝ่ายกฎหมายก่อนหรือเปล่า
อ่าลูกค้า อะไรอย่างงี้น่ะ เป็นความลับของลูกค้า
อืม
อย่างงี้หรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามจากเราเหมือนกันนะ
ต้องรอหมายศาลอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เพราะว่าเวลาที่เคยเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยโดนเหมือนกันเนาะ
ใช่ไหมเพราะว่าหลายครั้ง อืม เพราะหลายครั้งแล้วอะ
อืม
แล้วก็ เอ๊ะ ไม่ได้สักทีเนาะ
ค่ะ
โอ
ก็ถือว่ามาฝากเตือนกันไว้นะคะสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ
เค ครับ
แล้วก็ยิ่งเดี๋ยวนี้พอมีรุ่นใหม่ๆออกมา
ใช่ๆต้องระวัง
เหมือนว่ารุ่นที่อยู่ในมือจะใช้ไม่ค่อยดี
ต้องระวังมากเลย โดยเฉพาะตอนนี้ iPhone หก เนี่ย เพราะว่าจะเอาตรงเนี้ยมาเป็นจุดขายอะครับแล้วก็จะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่า โอ้โฮ เปิดตรงไหนก็ได้บอกว่ามี iPhone หก ในราคาถูกเนี่ยรับรองมากันเพียบ
บางคนหนักไปกว่านั้นนะคือบอกว่ามีเพื่อนจะหิ้วเข้ามา
ครับ อืม
pre-order มาได้เลยเราซื้อได้ในราคาถูกกว่าในร้านค้าหรือว่าตามท้องตลาด
ใช่ ครับ
บางคนก็หลงเชื่อค่ะ
อา
จ่ายเงินให้เขาไปแล้วก็นัดอ่ะเดี๋ยวสินค้ามาวันนี้วันนี้ พอถึงเวลาปุ๊บไม่มาแล้วเครื่องไม่ใช่ถูก
นะ อย่ารีบดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนนี้ก็จะ
ๆ สิ้นเดือนนี้
มาขายแล้ว จะเอาเข้าประเทศไทยแล้ว ก็จะเป็น
เก็บเงินรอเลย
มาจากทางเครือข่าย ซื้อกับทางเครือข่ายให้ถูกต้องนะ มีปัญหาอะไรปุ๊บเราก็เอาไปซ่อมไปอะไรกับศูนย์กับเครือข่ายได้
ใช่
อย่างนี้ดีกว่า
ปลอดภัยมากกว่าด้วยนะคะ
นะครับ มีอีกเรื่องหนึ่ง โอ้โห เรื่องกองปราบดังมากเลยก่อนหน้านี้ ถ้าหากคุณผู้ชมติดตามอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของว่ามีผู้ต้องหาเนี่ยที่ถูกไปคุมขังอยู่ที่กองปราบเนี่ยออกมาบ่นกันว่าโอ้ยเนี่ยมีกองปราบเนี่ยผีสิงบ้างในห้องขังบ้างโดนผีหลอกโดนผีดุบ้างนะครับ
อืมผีดุ
วันนี้ปรากฏว่าห้องขังของกองปราบเนี่ยจะต้องปิดตำนานลงแล้วนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าทางพื้นที่ของห้องขังอันนี้นะครับก็จะเปลี่ยนจะมีการรื้อแล้วก็ไปทำเป็นสำนักงานของตรวจคนเข้าเมืองเข้ามาภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้เองนะครับอ่าก็นี่นะครับจะเห็นจะเห็นภาพนะครับ ก็จะมีห้องขังมีลูกกรงต่างๆนะครับ ทางวันนี้เนี่ยทาง พันตำรวจโทดำรงสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผม พันตำรวจโทดำรงสิทธิ์เดี๋ยวก็บอกมาบอกว่า จะต้องทำการรื้อลูกกรงแล้วก็โครงเหล็กบางส่วนออก เพื่อจะไปประกอบห้องขังใหม่เนี่ยที่ทำการชั่วคราวด้านหน้านะครับแล้วก็จะย้ายเอาไปอยู่อีกที่หนึ่งไปอยู่ไปอยู่ด้านหน้านะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
ค่ะ ก็เลยโอน
นะ
มีการ
โอนที่
โอนตัวไปอยู่อีกที่หนึ่งสำหรับผู้ต้องหานะคะ
ครับ ใช่
แต่ว่าพอมีคนไปถามว่าเอ่อจะทำพิธีทางศาสนาหรือเปล่า
อืม
เออมีคนถามเหมือนกันนี้ที่บอกว่าท่านก็ไม่ทราบนะคะไม่เห็นว่าผู้บังคับบัญชาจะว่าอะไร
ครับ
ก็จะมีการพิจารณาเกี่ยวกับการใช้ห้องขังนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับนะครับทางท่านพันตำรวจโทดำรงสิทธิ์โมราลิศนะครับซึ่งเป็นรองผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบปราม
อืม ค่ะ ค่ะแต่พอไปถามร้อยเวรหน่อยไหม
นะครับ นะ
ร้อยเวรค่ะ ร้อยตำรวจตรีสำเริงใจแสนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เป็นประจำเนี่ย
ครับ
บอกว่าก็อยู่กองปราบมาสี่ปีนะ
อืม ครับ
ไม่เห็นจะเคยเจออาถรรพ์
ไม่เห็นเคยเจอเลยอืม
สิ่งเร้นลับลี้ลับต่างๆ ก็ไม่เคยเจอ
ครับ
มีแต่เพียงคำบอกเล่าของผู้ต้องหาค่ะ
อืม
ก็บอกว่าอย่ามานอนขวาง บางรายก็จะผูกคอตาย แต่ว่าตัวเองช่วยเหลือเอาไว้ได้ พอไปถามว่าเอาจะผูกคอตายทำไม
อือฮึ นั่น
คนผู้ต้องขังก็บอกว่ามีผู้ชายมาบอกให้ทำตาม เท่านั้นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นว่าเป็นข่าวคราวออกมานะคะว่ามีคนผูกคอตายแต่ว่าวิญญาณเนี่ยยังคงสิงอยู่ในห้องขังนี้
อ๋อครับ อืมก็บอกว่าจะที่ผ่านมาบางครั้งเนี่ยแกก็อยู่คนเดียวนะร้อยเวรทาง
อืม
ร้อยตำรวจตรีสำเริงเนี่ยก็บอกว่าอยู่คนเดียว อยู่เวรเข้าเวรคืนคืนคนเดียวก็เคยที่จะไปยืนบอกผู้ต้องหานะครับ บอกว่าเนี่ยเคยมีคนที่เสียชีวิตมาอยู่ในห้องขังเหมือนกันืนะ
อ ม
เออ แต่ว่าก็อย่าไปกลัวนะ เออ
ค่ะ
นะครับ ก็แต่ก็อย่าลบหลู่
ค่ะ
นะครับ
อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้ผู้ต้องหาแต่ละรายเนี่ยเตลิดไปก็คือว่า
ใช่
พอเคยรับรู้รับฟังมาว่ามีคนเสียชีวิตมาก่อน วิตกกังวลค่ะ
อ่า
หวาดกลัว มโนไปกันใหญ่
นั่น นึกไปเอง
บางทีไฟดับ โอ้โห ทั้งมืดทั้งเงียบนะคะ
อ้าว
ก็เลยอาจจะรู้สึกน่ากลัวสักเล็กน้อยก็เห็นใจเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นการปิดตำนานเลย
ก็เป็นอันว่าปิดตำนานแล้วจะเอาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไปทำเป็นที่ทำการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้ว
ค่ะ
นะครับ โอ้หมดกันเลยตอนนี้ เพราะว่า
<laughs> ปิดตำนานนี้ไปเลยจริงๆอืม
มีเพราะข่าวนี้จะมีมาบ่อย นะครับ เดี๋ยวก็จะมีเรื่องของอ่าผู้ต้องขังโดนอ่าหลอกบ้างโดนให้ไปผูกคอตายบ้างอะไรบ้างโอ้ยสารพัดเลยเพ
ที่จะมีข่าวคราวกันออกมาก็เอามาฝากกันค่ะ
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมหมดเวลาของเนชั่นระวังภัยแล้ว
อืม เอา เลยอีกแล้ว
<laughs> เลยทุกคืน
ครับ
ดีนะพี่กนกไม่ดุเรานะคะ <laughs> ถ้ายังมีเรื่องอยากจะฝากเอาไว้มีภัยอยากจะร้องเรียน Facebook เครือข่ายระวังภัยเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในนั้นนะคะ
ครับ
ค่ำคืนนี้เราสองคนและทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ